สวัสดีครับ แกะกล่องรุ่นใหม่ล่าสุด Tecno Pova ห้า นะครับเขา collab กับ Free Fire รอบนี้เจเคลลี่ยืนอยู่หน้ากล่องเลยนะครับ แค่กล่องก็สวยแล้วนะครับ กับ Tecno รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สเปคน่าสนใจทีเดียวมากับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิพ Helio G เก้าสิบเก้า แรม แปด กิก ลำโพงคู่ชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ เรียกว่าครบจริงๆนะครับแถมแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ในงบประมาณไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ถูกมากๆ แกะกล่องมาก็จะเจอกับกล่องด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับด้านในเนี่ยมีอุปกรณ์ต่างๆ ครบทีเดียวนะ เราแกะมาก็จะเจอกับตัวเครื่อง ซึ่งผมได้สี Amber Gold มานะครับ ก็เป็นสีที่สวยงามทีเดียวนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ครบเลย ทั้งเคส ที พี ยู คู่มือการใช้งาน wall charge หูฟัง และก็มี card นะครับ เป็น item code ที่เอาไป redeem ใน Free Fire ได้ และมีสติ๊กเกอร์เอาไว้อ่า decorate ตัวเครื่องด้วยนะครับรวมถึง wall charge สี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้เป็นชาร์จเร็ว แล้วก็สามารถ pass through ได้ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ครบเลย ทั้งหมดแถมมาในกล่องไม่ต้องซื้อนะครับ เรื่องของหน้าจอเข้ามากับจอ ไอ พี เอส หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus รองรับการแสดงผล refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าลื่นคมชัด แล้วก็สว่างพอสมควรเลย พร้อมกล้องหน้าเจาะรูแบบ Punch Hole นะครับ คือเราเล่นเกมอะไรต่างๆได้สบาย แล้วก็มากับดีไซน์ที่จับถือได้ง่ายนะครับ พอเชื่อมต่อครบเลยทั้งหูฟัง สามจุดห้า ยู เอส บี Type C ลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างนะครับ แล้วก็สแกนนิ้วบนปุ่ม power ด้านข้างนั่นเอง สำหรับสี Amber Gold นะครับ บอกเลยว่าสวยทีเดียวนะครับ คือมันไม่ได้แค่เงาแบบเรียบๆนะ แต่มี texture ที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับ คือเราถือใส่เคสใสเนี่ย คนอื่นยังไงก็ทักกันนะครับว่า เฮ้ย นี่มันคือรุ่นอะไรนะครับ คือมันเป็นรุ่นที่ดีไซน์สวยมาก แล้วก็มากับกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เรื่องการใช้งานนะครับ มากับ Android สิบสาม เวอร์ชันเกือบล่าสุดนะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า ยู เอ็กซ์ ของทาง Tecno ก็ครอบมาเรียบร้อย การใช้งานบอกเลยว่า smooth มากนะครับ ลงแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้เลย โดยรุ่นที่ขายในไทยนะครับ มากับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิก นะ แล้วก็สามารถ extend RAM ผ่าน MemFusion ได้สูงสุดถึง แปดบวกแปด เลยนะ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ค่อนข้างครบครันนะครับ อย่าง Special Function เนี่ยก็จะมีพวก Gesture Motion แล้วก็สามารถเปิดพวก สอง หน้าจออะไรต่างๆ ได้หมด ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้ test ในรีวิวเต็มอีกที สามารถเล่นโซเชียล TikTok Twitter Facebook ไอ จี ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ส่วน YouTube เนี่ยคุณก็สามารถชมได้แบบเต็มจอแบบนี้ด้วยลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ บอกเลยว่า
Will you engage him personally, Your Highness? Of course.
เต็มอิ่มมากๆนะครับ เวลาเราดู YouTube Netflix หรือสตรีมมิ่งอื่นๆนะครับ เช่นเดียวกับเล่นเกมนะ ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆ จะเป็นเกมแข่งรถ Free Fire แน่นอนว่าปรับได้สุดเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงพวก อาร์ โอ วี แล้วก็เกมอื่นๆก็เล่นได้สบายเช่นเดียวกัน สำหรับ Tecno Pova ห้า ก็เป็นรุ่นที่ครบครันนะครับ สำหรับคนที่ชอบจอใหญ่ สเปคดี ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ แถมแบตเตอรี่อึด หกพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็วด้วยอันนี้ดีมากๆนะครับงบประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้ว เพราะว่าราคาเขาเปิดที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับความจุ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด กิกนะครับวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada TikTok Shop ส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกวางจำหน่ายช่องทางทั่วไปนะครับบวกช่องทางออนไลน์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป และพิเศษส่วนลด Early Bird สองร้อย บาท เฉพาะช่องทาง Shopee Lazada ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง หก กรกฎาคมเป็นต้นไปห้ามพลาดเลยสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ครับผม